ท่านอยากจะเจอแบบนี้ไหมครับแทนอาชีพเรา ถามอะไรก็รู้หมดทำงานด้วยความเร็วแสง ต่อไปพลังงานแบตเตอรี่เท่านิ้วก้อยครูคนนี้ก็ทำงานได้หมด แบงค์เนี่ยเราเห็นอยู่เยอะเลยนะครับในอดีตจะมีปัญหาว่าปล่อยเงินกู้ไม่เหมาะสมแต่อาลีบาบาแจ็คหม่าบอกว่าเดี๋ยวนี้คนจะใช้เงินกู้จากอาลีเพย์ไม่ใช้คนแม้แต่คนเดียวเลยเขาดูอะไรครับประวัติการใช้คืนบัตรเครดิตอันนี้ง่ายอยู่แล้วไปรูดบัตรเครดิตที่ไหนทำงานอะไรเอามาประมวลผลหมดเป็นร้อยๆปัจจัยเกินกว่าที่สมองเราจะพูดในวันนี้ แล้วก็ตัดสินใจแบบไม่ลังเอียงว่านายก ให้ยืมได้1 ล้านบาทนะครับดอกเบี้ยเท่านี้นายขอ2 ล้านบาทดอกเบี้ยเท่านี้และแบบนี้จะเหมาหุ่นยนต์กับมนุษย์ไหนมี ethic มากกว่ากันผมไม่ตอบนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ ethic แต่อย่างน้อยที่สุดประเด็นนี้มันทำให้มนุษย์เรารู้เลยว่าต่อไปแม้แต่คนเนี่ยจะออกเงินกู้จะให้เกรดเด็กยังไม่เชื่อใจเลยต้องใช้คอมพิวเตอร์แหมแล้วต้องกลับมาดูตัวเราเองอะทำไมมนุษย์มันถึงขั้นนี้แล้วเหรอ ถ้าเกิดจิตวิญญาณครูยังมีนะครับ AI เก่งกว่านี้อีก100 เท่าไม่มีทางหรอกครับที่จะทดแทนตรงนี้ได้สิ่งที่เป็นเนื้อแท้ของความเป็นมนุษย์เนี่ยจริยธรรมอะไรต่างๆความเป็นครูเนี่ยมันต้องคงไว้ให้ดีที่สุด เพราะมันอาจจะเป็นด่านสุดท้ายก็ได้ซึ่งยังเป็นความภาคภูมิใจของความเป็นครูอย่างพวกเรา